Keytrue
โอเคนะ สวัสดีทุกท่านเลยพบกับผมรายการ Host Gamer TV ตอนนี้ก็อยู่เกมมาแล้วนะUrban Trail Freestyle มั้งผมอ่านผิดยังไงขอไทยขออภัยด้วยแต่ผมขออ่านชื่อไทยดีกว่าอ่านว่า อยู่บ้านเธอแบบฟรีสไตล์ทุย นะ ก็เกมนี้เพิ่งถอยได้มาเมื่อวาน ลองเล่นสักหน่อยก็ ติดใจไว้โจเลยครับ ก็ออกแนวรถมอไซค์แข่งวิบากโอ้โหผมว่าหนุกดีนะ แต่เราบางคนอาจจะเล่นจนเครียดอะ เล่นเพราะว่าด่านบางด่านนี้เล่นยากมากอันนี้ผมก็เล่นมาสักพักแล้วล่ะ แหลกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคอมกาก เอ้ย เอ้ย โอ้ยสกอร์ตรงนี้ไม่โหลดให้อีกแล้ว เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวความแม่ ว่ามีสโลว์ได้ Excellent ว่าไม่ได้แดกกูหรอก รถ เฮ้ยอย่าโดนแม่ police โอ้ย แอะลูกกอล์ฟ มึงล้อกูเล่นใช่ไหม โอ้โห เออ ไม่สูงไหมล่ะพวก โอ้ยไม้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 เออ โอ้ยโอ้ยอะไรเยอะแยะเลย คิ้วกูกลัวเหรอ ฟับ ตำรวจแหมเกือบแล้ว โอเค ทำเวลาไปเท่าไหร่นะ ได้3 ดาว อ่ะตามต่อไป แต่งรถดีไหม มีหมื่นกว่าขอแต่งหน่อยแล้วกัน นี่มันต้องจับจ้าบนี่สีแดงเว้ย เดี๋ยวมันไม่มีตังค์ <laughs> มีหมื่นกว่าไปซื้ออย่างอื่นหมดไอ้พวกมอเตอร์มันไม่ซื้อเลยเนาะ ไป ช้าช้าช้า เอ้ยเฮ้ย มีโค้ดด้วยเหรอ โอ้ยไม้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 ลุงถอยไปลุงแหมเกือบแล้วลุง ลุงกับป้า เอ้ย เอ้ย ด่านนี้มันจับเวลาเลยไงวะ โอ้ย อ้า บ้า ระวังตรงนี้นะครับเอ้ยเอ้ยแม่ บ้า มันเก่งขนาดนี้มันคนในขี้เนี่ยโอ้สุดยอด ดูทำด่านแต่ละด่านนะแม่ง เหมือนมันทำเหมือนจะไม่ให้กูขับได้เลย เอ้ย เกือบแล้ว checkpoint อู้ ลืมไปตอนนี้มันต้องช้าๆหน่อย ช้าๆโอเค เฮ้ย ว้ามันนะ เอ้ย โอ้ยอะไรหล่นมาเฮ้ยอู้ ชิบหาย หัวกูสักเอ้ยหายไปทั้งหัวเลย ยอมแล้วเอ้ยโหมาซะได้ขนาดนี้ เอ้ย โอ้สีดาวคุ้มค่า มา ต่อ ติดใจเลยครับเกมนี้ไม่โหลดไม่ซื้อมาเล่นไม่ได้แล้วครับ สนุกอยู่แต่พยายามอย่าเล่นให้เครียดนะเพราะเกมนี้เป็นอะไรที่บางด่านที่เครียดมากๆบางด่านที่ผ่านโคตรยาก อ๋อตังค์เฮ้ยเยอะเลยตังค์มาเฉยไม่ได้เก็บเลย ว้าวนก อุ้ยไม่โดนครับอู้ นายแหกเฉย ช่วงนี้เป็นหวัดนะ อากาศหนาวเลยเป็นหวัด เมื่อเป็นหวัดต้องใช้โทนาทุย เฮ้ยแม่ไม่คว่ำมาทำเป็นเล่นนะ โอ้ย โอ้ยเฮ้ยบักอ๋อไม่ ตรงนี้มันเคยมีตังค์ไงแต่ผมเก็บไปแล้วล่ะ ว้าบ เฮ้ยทางมันจะสูงไปไหนเฮ้ย ทางแต่ละด่านนี่ไม่โคตรโคตรเคี้ยวเลยโอ้ยอย่าขอร้องขอร้อง โอ้ย ลุงหลบไปลุง อี not bad ไม่เลว อุ้ยไม้พัง เฮ้ย ไม่ใช่เล่นยากไม่ใช่เล่นง่ายๆแล้วเนี่ย สีดาวอ๋อ achievement unlock เฉย เมืองสองแล้วปลดล็อกด่านด้วย ด่านนี้มันเคยเล่นนะคุ้นๆนะด่าน ที่มันมีรถไฟปะวะใช่ด้วย The Loading Ghost อ๋อเดี๋ยวนี่ไงมาแล้ว Ghost อย่าไม่นำสกอร์ไม่ได้ อุ้ย แม่งอะไรวะ เมื่อกี้ผมช้าหรือยังไงก็ไม่รู้อยู่ดีก็คว่ำไปทั้งคันเลย ไอ้มันต้องโดดอย่างนี้ใช่ไหม อือหือ เอ้ยโอ้โหย ไม่ลอยครับ โกจะนำกูไม่นำ นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยแม่งนำไปแล้วไม่ให้นำเว้ย ไอ้แกะเกมเก็บตังค์ละโอ้ช่างแม่งอะไร เอาเฮ้ยโกดมันนำไปแล้วตายห่าแล้วกู โอ้ โอ้ยสะพานเลยพังหมดโอ้พังหมด checkpoint แล้วอ่ะ อยากรู้จริงขับไปได้ไงเนี่ย เอ้ยตังค์นั้นเลยอีกแล้วโอ้ย เก็บไม่ค่อยได้นะ เฮ้ยยก นำโกดมานะครับทำไงอ่ะอุ้ยแหกเลย เอ้าโกดนำอีกตายแล้วกู <laughs> โกดไม่รอดครับ เฮ้ยเอ้ยนี่มันต้องงี้เอ้ยซ้ายซ้าย โอ้ยเย็ดแม่ ว้า ชนะโกดครับเอาไงอ่ะ โอ้สีดาว มึงจะเอาทุกด่านใช่ไหมสีดาว เอาเมืองเพิ่มครับเดี๋ยวค่อยไปเล่นรอบหน้าแล้วหรืออาจจะเล่นรอบนี้แล้วก็ได้ ไม่ปิด โอ้ด่านตึกซะด้วย อุ้ยเฮลิคอปเตอร์ว่าไม่จะแดกหรอกมา เอ้ย ไป เนี่ยโชว์ท่าโชว์ท่าอุ้ยตำรวจ ว้าว เฉียวหัวกูไป ตำรวจกูรู้ตรงนี้มันต้องมาเดี๋ยว ตำรวจตำรวจตำรวจ อย่า เหยียบหัวแม่งงั้นน่ะ โอ้ยด่านนี้แม่งแหลกแปลกๆว่ะ จับกูไม่ได้หรอกนี่เก็บตังค์แล้วเว้ย รอดเหรอ ชิบหายแล้ว อุ้ยเกือบแล้ว เฮลิคอปเตอร์มา อุ้ย โคตรสูงอะ เฮ้ยเฮ้ยแหม เฮ้ยอู้ ยากจริงๆครับ มันไม่ใช่อะไร ขอติดเลย มันง่ายจริงทำไม่ ด่านรถไฟนี่มันยังไงนะฮะ ทำไมตอนแรกมันยังผ่านตอนนี้ไม่ผ่าน อย่ายกหน้าดิ โอ้ยโคตรสูงเลย โอ้ยเดี๋ยวโอเคช้าๆ ฮ่าเข้าแล้วอุ้ย อะไรวะเนี่ย ติดอีกโอ้ย บังเกอร์อะไรมันเยอะแยะเนี่ย โอเคเก็บ โอ้ยไฟไหม้ กูไม่สนนะกูแว้นอย่างเดียว <laughs> โอ้ยขับอะไรยากนะเกินเกมนี้ อ๋ออย่าคว่ำอย่าคว่ำอย่าคว่ำ ใครเล่นแม่งโคตรลมเสียเลย ช้าช้าช้า โอ้ย อะไรวะ โอเค เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยอะไรวะ ผมว่าเริ่มมันไม่ใช่เกมสบายเล่นแล้วมันมีความสุขละผมว่าเริ่มเครียดแล้วล่ะ ไอ้ตรงเนี้ยแหละเครียดตรงนี้มากกว่า โอเคมันต้องถอยหลังก่อน ตรงนี้ต้องขับช้าๆไหม ลองก่อนลองก่อน อือหือ หัวมึงทิ่ม โอ้ ช้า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 อย่า ใจเย็นใจเย็นตรงเนี้ยใจเย็น อย่าความเกือบแล้วเอ้ยอย่า อุ้ย checkpoint พอดี อ๋อ โอ้ยเก็บแล้วเว้ย รถยนต์ ดิฟ โอ้เย่ โอ้โห ต้องถอยว่ะจริงๆ เอ้ย ล้อฟรีอีกไป โอ้ยอย่าแม่ล่วง เอ้ยล่วงสูงเลย เฮ้ย ขึ้นดิโอเค อันน่ะ เอ้ยอย่าคว่ำดิเฮ้ยโอ้โห อ๋อตรงนี้อีกแล้วโอ้ยตายแล้วกู เอ้ย sweet ปล่อยมือระวังนะมึง โอ้ยช้าช้าช้าโอเค แม่ทำเซียนมาเรียนมาอุ้ยล่วงละ เอ้ยอย่างนี้แหละมันต้องงี้ โอเค checkpoint แล้ว โอเค โอเค โอเคขึ้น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 ดิเฮ้ย โอเคด่านแต่ละด่านทำยากเหลือเกิน โอ้ยขึ้นดิเฮ้ย มันไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ย มันขึ้นเดี๋ยววะสัตว์ขึ้นดิ มันไม่ขึ้นอ่ะล้อไปเลยเด้อ โอ้ยขึ้นแล้วเว้ยโอ้โห เอ้ยไม้จะพังโอเค ลงดีลงช้า เงินเก็บโอเค เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินชิบหายแล้วเครื่องบิน โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว มา พอแค่นี้ก่อนที่จะเล่น <laughs> เล่นแล้วปวดหัวมากกว่านี้นะก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ